จุดประสงค์การเรียนรู้ ผู้เรียนสามารถอธิบายขั้นตอนการจัดศาสนพิธีได้อย่างถูกต้อง ขั้นตอนนี้นะครับเรามาเรียนรู้ในเรื่องของการกราบพระแบบเบญจคประดิษฐ์กันก่อนนะครับวันนี้ครับพี่ก็มีผู้ที่จะมาสาธิตให้กับน้องๆได้ดูนะครับสวัสดีครับพี่แมนครับ
สวัสดีครับน้องๆ สวัสดีครับครูแจ็ค
ครับผมวันนี้นะครับการกราบพระแบบเบญจคประดิษฐ์นะฮะเดี๋ยวนะครับพี่แมนจะเป็นผู้สาธิตในรอบแรกให้พวกเราได้ดูกันก่อนนะครับ การกราบพระเบญจคประดิษฐ์นะครับมีทั้งหมด3ขั้นตอนครับขั้นตอนที่1คืออัญชลี2วันทาและ3อภิวาทนะครับเดี๋ยวพี่แมนจะเป็นผู้สาธิตให้เราดูทั้ง3ขั้นตอนเลยนะครับขั้นตอนที่1นะครับอัญชลีคือประนมมือขึ้นระหว่างหน้าอกนะครับนิ้วทั้ง5เรียงชิดติดกันนะครับแล้วเป็นรูปดอกบัวตูมในลักษณะแบบนี้นะครับ2นะครับคือวันทาเลื่อนมือขึ้นนะครับน่องศีรษะลงเล็กน้อยนะครับนิ้วหัวแม่มือนะครับจะหลดระหว่างคิ้วและปลายนิ้วชี้จะหลด อยู่กลางหน้าผากนั่นเองนะครับ3คืออภิวาทนะครับการก้มลงกราบนะครับ โดยการแบมือออกเล็กน้อยนะครับให้หน้าผากสัมผัสกับพื้นและข้อศอกนะครับต่อกับหัวเข่านะครับในลักษณะแบบนี้ครับ ต่อไปนะครับเดี๋ยวพี่แมนจะทำการสาธิตการกราบพระทั้งหมด3ครั้งให้พวกเราได้ดูนะครับ จบไปแล้วนะครับกับการกราบพระแบบเบญจคประดิษฐ์ขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวจะให้พี่แมนนะครับเป็นผู้สาธิตในการจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัยกันก่อนอื่นนะครับการจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัยนะครับหมายถึงอะไรนะครับน้องๆพอจะทราบไหมครับการจุดเทียนนะครับทั้งสองเล่มอย่างที่เราได้เรียนรู้ความหมายไปเมื่อขั้นตอนที่1แล้วก็คือเทียนหมายถึงพระธรรมกับพระวินัย ส่วนธูปนั้นนะครับน้องๆครับจะหมายถึงพระคุณขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้ง3ประการคือพระมหากรุณาธิคุณพระวิสุทธิคุณและพระปัญญาธิคุณนั่นเองครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการสาธิตการจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัยกันเลยครับ ขั้นตอนการจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย ขั้นตอนที่ 1 ประธานถึงหน้าโต๊ะหมู่บูชาพระรัตนตรัย กราบ ขั้นตอนที่ 2 ประธานรับเทียนชนวน และจุดเทียน การจุดเทียนต้องจุดด้านซ้ายมือของประธานก่อน และมาจุดขวามือ จากนั้นจุดธูปทางด้านซ้ายมือก่อนเช่นเดียวกัน และจุดไล่เรียงตามลำดับจากซ้ายมาขวา ขั้นตอนนี้ผู้ร่วมพิธีต้องพนมมือขึ้นพร้อมกัน หลังจากนั้นประธานจะกราบพระอีกหนึ่งครั้ง เป็นอันเสร็จขั้นตอนการจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย เสร็จสิ้นไปแล้วนะครับสำหรับการเรียนรู้ในเรื่องของศาสนพิธี นะครับ เราได้เรียนรู้มาแล้วทั้งหมด 4 ตอนนะครับ ในเรื่องของศาสนพิธีน้องๆพอจะจำได้ไหมครับว่าทั้ง 4 ตอนนั้นมีเรื่องอะไรบ้างถ้าจำไม่ได้พี่จะทบทวนให้ฟังครับ ในตอนที่ 1 เราได้เรียนรู้ในเรื่องของความหมาย ของโต๊ะหมู่บูชา และองค์ประกอบของโต๊ะหมู่บูชาครับ ในตอนที่ 2 เราได้เรียนรู้ในเรื่องของการจัดโต๊ะหมู่บูชา และประเภทของโต๊ะหมู่บูชาครับส่วนในตอนที่ 3 นั้นเราได้เรียนรู้ในเรื่องของการปูลาดอาสนะ และเครื่องรับรองพระภิกษุสงฆ์ ทั้งงานมงคลและงานอวมงคล และตอนที่ 4 นั้นเราได้เรียนรู้ในเรื่องของการกราบพระแบบเบญจาคประดิษฐ์ และการจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย พี่ก็หวังว่าน้องๆนะครับจะนำทั้ง 4 ตอนนั้นไปปฏิบัติใช้ ในการจัดศาสนพิธีได้อย่างถูกต้องและเหมาะสมที่สุดนะครับ วันนี้พี่ก็ต้องขอขอบคุณน้องๆนะครับ ที่ติดตามพี่ในทุกตอนไปนะครับ และหวังว่าในเรื่องต่อไปนะครับ เราจะได้มาติดตามรับชมกันอีกนะครับวันนี้พี่ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ พวกเรากลุ่มเทพจุติ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมผลงานของพวกเรานะครับ ขอบคุณครับ